จับตาดูให้ดีฮะนี่คือกลลูกโป่งที่น่าทึ่ง ดูนะพี่จะจิ้มลูกโป่งก่อน แตก สมมติถ้าจิ้มตรงนี้ ก็แตกใช่ไหม ดูนะฮะจับตาดูให้ดี เป็นไง ไม้แหลมแทงลูกโป่งไม่แตก
โหเด็กน้อยอ่ะอนุบาลมากเลยดีนะไม่ได้เรียกเด็กๆมาดูเนี่ย
โอ้ยฮะมีอะไรอ่ะมีอะไรจะโชว์เปล่า
มายากลแบบมืออาชีพอ่ะต้องเป็นแบบนี้
ไหน เฮ้ยนี่เจ๋งดิอ่ะพี่ชอบเฮ้ยทำไงอ่ะ
โอ้นักมายากลเนี่ยเขาไม่เฉลยกลหรอกแต่กลต่อไปอ่ะฮาจะเสกให้เหรียญทะลุลูกโป่งแล้วลงไปในแก้ว จับตาดูให้ดีนะฮาจะใช้แค่มือเปล่าเลย
ได้หยุดพูดได้ละโชว์เลย
นี่พี่โลก็เหรียญธรรมดาใช่ไหมอยู่บนลูกโป่งเลยคอยดูนะ สอง
เฮ้ย เจ๋งอะฮาร์ดโอ้โหปรบมือให้เลย
เป็นไง
ฮาร์ดเก่งขึ้นแล้วเนี่ยครั้งนี้กลไม่แป๊กละ
บอกแล้วนี่มืออาชีพดูดิไม่มีรูด้วยนะ
สุดทึ่งนี่มัน impossible ชัดๆเลยบอกวิธีทำเลย
ไม่บอก